สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตเช้าวันศุกร์ร่วงลงกว่า สิบ ดอลลาร์ โดยทองคำเข้าสู่แนวโน้มขาลงแม้เมื่อคืนนี้จะปิดตลาดในแดนบวกหลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งจุดสองแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สามสิบ ปี ปรับตัวลงสู่ระดับ สองจุดศูนย์หกห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะเพิ่มขึ้นระดับสูงสุดในรอบ หนึ่ง เดือน สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ด้านเงินบาทเช้านี้นะคะแข็งค่าบริเวณ สามสิบ บาทต้นๆเป็นอีกปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศแนวโน้มราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวทิศทางขาลงอย่างชัดเจนนะคะเนื่องจากเส้นค่าเฉลี่ยทางเทคนิคระยะสั้น ห้าสิบ วันตัดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว สามสิบ วันลงมา นอกจากนี้เช้านี้นะคะราคาทองคำหลุดแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญและ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ขณะที่มีแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญและ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญตามลำดับ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาที ราคาครั้งที่หนึ่งก็ปรับลงแรงนะคะ ปรับลงถึง สองร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะ ที่สำคัญยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ